ประตูยิง
เอาละครับมาชมเกมในครึ่งหลังกันนะครับ
สิบก็มีเตะบ้าก็เตะบ้าเตะบอล
ค่ะ
เตะได้ส้นนี่บ่าย
ตอนนี้สิงห์เหนือก็ถล่มไปสองศูนย์นะครับในครึ่งเวลาแรก
เขาบอกก่อนครึ่งแรกครึ่งหลังนี้เราก็เก็บแต้มเรียบ
ท่านสนอครับ
สิงห์ใต้ก็
ตะวันไม่ตกดินสัญญาณนกหวีดจะไม่หมดเวลา
ยัง ตีไข่แตกยังไม่ได้นะครับ
น่า
มันไหว
อ่า
มาติดตามชมในเกมในครึ่งหลังกันนะครับ
ถ้าเมื่อไหร่สกอร์เสือใต้ยังไม่นำ
สิงห์เหนือเสือใต้
จะไม่มีทางหมดเวลาครับ
เริ่มเล่น ท่านประสิทธิ์มาที่ท่านนิรุตท่านนิรุตมาที่ท่านถาปานะ
ค่ะท่านถามไปนะไปที่ท่านนิรุต
มาที่นิรุตครับโดนสกัดออกไป
และก็ ไป ดูท่านพ่อเอียงค่ะ
ท่านพอเดชาครับ
ค่ะท่านพ่อเดชา
เจ็ดปล่อยมาที่เจ็ดสิบเจ็ด
อ่า
อย่าง ท่านเดชาท่านเดชาคืนหลังลูกนี้พอนิรันดร์
อ่า
พอนี้ นี้จะไม่ออก ตายตายตายเส้นพอนิรุตให้มา
ค่ะ อ่า
โดนสกัดออกมา
ค่ะ
โดยผู้เล่นหมายเลขห้าหมาย
อ่า
ที่แปดพอวิพอวิชัยล็อกล็อก
อ่า
ล็อกไป ว้ายแมนบอลนอว่าปีหน้าเอาห้าสิบนะครับ เปิดให้กลาง
เพราะว่าสี่สิบห้าของศิลาลาดอาราศีบึงบุญหลายโพดไปละค่ะ
แปดสิบเอ็ดท่านบอไว้หนุนมาท่านบอหนึ่งสาม
ตอนนี้ก็อาจจะมีหลุดมีหลุดเลยนะคะ
สัญญา สัญญาณมีปัญหาแล้วไม่เริ่มมีปัญหาแล้วนะคะ
อ่าเราก็จะขยับหาสัญญาณดีกว่านะคะตอนนี้
สงสัยจะยังไม่ได้จ่ายเงินค่าเครื่องเสียงช่วงพิธีเปิดนะคะ
ค่ะ จะไปส่งอีกก็แต่เศร้า
ก็เลยขาดขาดหายหายสักเล็กน้อย
สีแดงครับหมายเลขแปดของสิงห์เหนือก็โดนสกัดท่านบอลสถาปนาเจ็ดสิบเก้า
พอวิชัยครับ
เจ็ดสิบเก้าพอนิรุตครับท่านบอลสถาปนาพอแสงสีสองพันหรือไม่ทันลูกนี้อย่างนั้นครับหนุนมาหน้ากรอบเขตโทษเจ็ดสิบเก้าพอนิรุต สามดาวก็เกี่ยวไป
เดี๋ยวไปแล้วทำไมต่อคะ
ลูกนี้ไกลกรอบเขตโทษอันตราย
โอ้โห
ดีมากค่ะ
หนุนมา สีแดงสิงห์เหนือไหลออกมากับซ้ายท่านพอเดชาโดนชิงทำชิงหนึ่งสองไหลลูกนี้โอ้โห
โอ้ท่านรอง เนี่ยเจอผู้
ผมว่าท่านนักเตะสายและแง่งและแง่งและแง่งไปเลยนะครับนี่สิบเก้าพอนี่รุ่นก็ยังโดนสกัดได้ครับสีแดงจะได้ counter attack แล้วครับทีนี้ ไปทางกลับขวาหมายเลขเจ็ดมองข้างหน้าก็ได้ทุ่มเข้าเลย มาที่ท่านผอไอ้ท่านรองวิรั หมุนมาท่านผอโรงเรียนบ้านหาดก็เสียบอลไปครับลูกนี้
อ่าประธานกลุ่มสิบแปดนะคะ
ไปจ่ายทางลึกครับบอลเข้ามือผู้รักษาประตู เปิดบอลออกมา ท่านประธานผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ท่านผอพิชิตรัตนโสภาเปิดมา
ยี่สิบห้าแล้วครับพอ บ้านทุ่งสว่างโอ้โห เจ็ดสิบเก้าเจ็ดสิบเก้า
ล้ำหน้า
นิดเดียวครับ สานาครับ ลูกนี้ ท่านผอประสิทธิ์ล้ำหน้านิดเดียวครับบุกต่อครับสิบยี่สิบห้าของสีม่วงเสือใต้โดน counter attack ลูกนี้
ไอ้ยะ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 
เจ็ดเจ็ดกระชากลากเลย จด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 
โอ้โห
หลอกยิงครับลูกนี้
เข้าไหมคะ
เข้าไปแล้ว
โอ้
หลอกครับ
แม่เกิด
หนึ่งต่อสอง
รู้ว่าหลอกแต่เต็มใจให้หลอกนะครับลูกนี้
เข้าไปแล้ว
หนึ่งต่อสองครับ
สีม่วงลงเล่นครับ
เปลี่ยนท่านพินิจลงไปครับ
เสือใต้ ท่านผอสถาปนะให้มาท่านผอนิรุต
เอ้ยสามต่อหนึ่งสิ
โส พัฒน์ลูกนี้ก็เป็นบอลของสีแดงครับที่สิบสี่
เนาะ สามต่อหนึ่งเนาะ
ค่ะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุคอ ท่านผู้อำนวยการนพรัตน์นะคะอ่า
ก็ยังเป็นเกมบุกต่อครับลูกนี้ยี่สิบสี่ท่านผอพินิจคำนำเสียบอลไปแล้วครับเป็นเกมโต้กับของสีแดงแดงแปดแปดมาที่ยี่สิบสี่ท่านผอบอย
โอ้ยสามต่อศูนย์ครับสามต่อศูนย์
ลูกนี้ท่านผอนิรันดร์
อ่า
ว่ายังไงโอ้โห
อ่า
ลึกไปถึงท่านผอคนนี้นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนกาแฟ
ค่ะ
แปดสิบเอ็ดดีอย่าเพิ่งขาอ่อนนะครับ
ท่านทำงานหนักกว่าเพื่อนเลยนะคะ
สังเกตผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเสื้อสีแดงครับเริ่มจับจมูกแล้วครับ
ยี่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเขาอ่อนนะคะ
บอลสินกระโดดไปยี่สิบสี่ท่านผอพินิจ ลูกนี้ ว่ายังไงบังแล้วก็กระโดดเข้าขึ้นมา ลูกนี้ติดหมายเลขแปดท่านผอพินิจตึ๊บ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 
ยิง
ไปซุกก้นตาข่ายนะครับสำหรับท่านผอนิรุต สาดาครับเอ้ยท่านผอนิรุตโสภัฒน์ครับ บอลเล่นของสีแดงครับ สิงห์ เหนือโดนยี่สิบสี่ท่านผอพินิจกระชากลากเลื่อยก็ ลูกนี้ ผู้ตัดสินยกธง อ้าวนี่เป็นบอลเป็นของสีม่วงนะครับสิงห์ใต้ไอเสือใต้ท่านผอบอยแห่งบ้านหอยโค้งโค้งเข้ามาโอ้โห ก็ ให้มาท่านท่าน รองท่านผอบอยหนุนมาลูกนี้ เขาต้องแท็กนะครับของสีแดงหนุนมาแปดสิบแปดอย่าเพิ่งเข้าอ่อนอย่าเพิ่งลบอย่าเพิ่งลบแปดสิบแปดอย่าเพิ่งลบ ระวังเวก่อน มาที่ท่านผอโรงเรียนบ้านทุ่งสว่างท่านผอนี่รุ่น ท่านผออ้าวอันนี้เบอร์ศูนย์นี่ปกติท่านใช้เท้าเก่งมากนะ แต่ณปัจจุบันนี้ท่านไม่เป็นผอท่านใช้มือเก่งมากกว่าเท้าครับ ยี่สิบสี่สีแดง หนุนมาโดนฉกไปแล้วครับแปด แปดของสิงห์เหนือคงโก ก็ยังไม่ <laughs> วัด ไม่สนใจนะครับท่านผอบุรินทร์โต้กลับมา หมายเลขศูนย์ท่านผอสถาปนาแห่งบ้านเมืองน้อยก่อนยัง เขาโต้ทางรับสีแดงหมายเลขเจ็ดดูดีท่านผอบุรินทร์ ออกมาก็ ยังเป็นบอลของสีแดงบุกต่อเนื่องครับ ท่านผอไว้ยี่สิบ ยี่สิบมาที่แปด แปดตัวทำเกมสีแดง ขวาโค้งโค้งก็ยังดีที่รองผู้ว่าการรุ่นครับ
อธิวัฒน์ใช่ไหมคะแรงเรือ
อธิรัตน์ครับอธิรัตน์
อ่าท่านอธิวัฒน์แรงเรือเป็นยังค่ะแล้วเศร้าบอก <laughs> มีหน้าที่ส่งเติมอย่างเดียวนะ
หมายเลขศูนย์นี่กวักมือขึ้นหน้าอย่างเดียวคือ หมายความว่าอย่างไรครับหมายเลขศูนย์นี่ท่านผอสถาปนา
อ่า
ควัก สองประตูต่อศูนย์ครับเล่นสั้นๆมายี่สิบเอ็ดท่านผอนิรันดร์
อ่า
สามแล้ว
ให้มาทางกลับขวาท่านผอเดชาขาอ่อนไปหรือเปล่าครับยี่สิบ
ท่านพอ
มาที่หก
บุญล้อม
ยังยังท่านผอบุญล้อมก็ยังท่านผอเดชา ให้ มอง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 โอ้โหหลอกด้วยสายตา
ท่านสถาปนะ
ลูกนี้ท่านผอสถาปนะอาศัยนักกีฬาเก่านะครับให้สั้นๆมาท่านผอนี่รุ่นเจ็ดสิบเก้า
ค่ะ
เจ็ดสิบเก้าหมุนก็ยังติดสิบห้าหนุนขึ้นมาลงดี ยี่สิบห้าท่านผอมาทุ่งสว่างหมุนมาเจ็ดสิบเก้าท่านผอนึก ว่ายังไง เอา
เออ
โอ้โห
โอ้ยเนาะ กะสิบ่ให้เขาจักลูกแน่บ่ บ่บ่มีโตนกันแน่บ่ สอนอของสอนอหัวตะก้อนขอได้บ่
จนกันโรงเรียนบ้านที่เล็กพื้นบอลโค้งสามตูดมาตรงนี้
ว่าสิแปลเขาจักหน่อยท่านพอประสิทธิ์ว่าอืม ท่านแขวเด้คุณค่ะ
เอาละครับท่านบอลที่นี่ท่านบอลไม่ได้ว่ายังไง
อีกจักรอบหนึ่งเด้อ
โอ้ย ท่านบอลนี่
ทางบ้านเพิ่นก็สลากาคางกันครับ บ้านกับโรงเรียนพอกับบ่ธรรมดา
ขวาโค้งโค้งเข้ามายังติดสีแดงครับ
โอ้โห
สีของสีแดงพอนิดได้เปิดมาเป็นพอมาลูก ไงพอไป
อืม
แงงสีแดงพอนิรันดร์ไหลออกมาพอนิชาผ่าน
เอา พอสถาน
เอาไปแล้วครับพอนิรันดร์โอ้โห
ไม่ใช่อะไร
ไปแล้วครับท่านพอไป ยี่สิบ หนุนขึ้นมาลูกนี้ก็ คุมคิงอยู่ท่านพอภูลิน เอาพอภูลินยัง โอ้โหดูครับความเก่าของท่านพอภูลิน หนุนมาท่านพอนิรันดร์มาที่พอสถาปนะ ออกไปทางกราบซ้ายท่านพอไวบ้านไอแปดสิบแปด
อ่า
ก็เสียบอลไปแล้วในโอกาสงามยี่สิบห้าแป๊บมาที่พอไปโอ้โห
อ่า อืม
ไปแล้วครับท่านพอนิดพอนิดยี่สิบสี่กระชาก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 งาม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 โอ้ยท่านพอนิรุต แขนครับแขนโค้ชครับสตาฟโค้ชเข้ามาได้ได้ได้เลยครับสีแดงครับ
ค่ะ
น้ำแข็งด้วยครับน้ำแข็งด้วยครับ
อ่าน้ำแข็งประคบค่ะน้ำแข็งอ่าแพทย์พยาบาลอยู่ไหนกลับบ้านหมดแล้ว <laughs> ใส่ระวังเขาน้ำแข็งเขาอยู่ใส่คะ
ท่าน ท่านชาวมิงครับ
คะ
ถ้าท่านลงไปนี่
เอาไปจากไหนคะ
นักเตะหายเจ็บเลยครับ
อ่าหายเจ็บเลยเหรอคะอ้าวฝ่ายพยาบาลอยู่ฝั่งทางนู้น อ่าฝ่ายพยาบาลขอขอขอเจ้าหน้าที่นะคะอ่ะพี่ตายพี่ตาย
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลด้วยครับ
น้ำแข็งอ่ะน้ำแข็งประคบให้หน่อยค่ะโอ้ประเทศหาดแล้วอ่าโอเคนะคะประคบไม่ไหวแล้วเทหาดเลย
นี่แหละครับกีฬา
ค่ะ
ผู้เล่นที่ไม่ ค่อยได้ฝึกซ้อม
ค่ะ
นะครับเวลา เวลาเล่นเล่นลงเล่นได้อยู่ครับแต่ว่าจังหวะที่กระทบกระทั่งกันแล้วเวลาเวลาลงพื้น
ค่ะ
นะครับทุกท่านนี่เคยเป็นนักกีฬามาก่อนครับแต่ขาดการฝึกซ้อมครับท่านโมมิง
ค่ะเรามีภารกิจกันเยอะนะคะเนื่องจากว่าวันนี้เป็นคู่ที่ค่อนข้างที่จะ เพื่อเป็นการให้เกียรติสำหรับท่านประธานจัดการแข่งขันกีฬา
การแข่งขันกันต่อครับตอนนี้ สีแดงนะครับก็ยัง กุมความได้เปรียบอยู่ถึงสอง ลูกลูกนี้ก็ทะลึกเข้า
โอ้
ไปถึงท่านพอภูมิสอนผู้ตุดขึ้นมา
โอ้
ค่ะ
ด้านหน้าเป้าหมายก็ท่านพอนิ
สม ขี่รถมารับแน่
รุตสาจา
อยู่อยู่อำเภอ
สีแดง
รถจอดไว้อยู่เขต
บอลทุ่มลง
นี่อยู่หน้าอำเภอนั่นละ
ดำ
ท่านรองวิรัตนศิลา
แมน
บอลยังอยู่ในการเล่นของพออจิ้มลุยหัวเกลือลูกนี้ท่านพอนพดลลงนี่คือเป่านกหวีดหมดเวลาเลยใช่ไหมครับ
ถ้าลงเร็วเกินไป เกมมันจะขาดเกินไป
ถ้าลงไปก็ชนะเลย
เราต้องมีการต่อเวลานะคะสำหรับนักกีฬาเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ตราบใดที่ทีมสิงห์ใต้นะคะยังไม่ได้สกอร์เราจะไม่เป่านกหวีดหยุดเกม
อ่า อ่า ตราบใดที่ยังไม่ตีเสมอ เราจะไม่จบเกมการแข่งขัน
เอาพัดพอ
สิบมืออื่นคุณมือ
ลอยแล้วข้ามนะครับ ลูกนี้ก็ไม่มีอะไรครับลึกไปถึงผู้รักษาประตูครับท่านผอภูดินสอดุลผู้อำนวยการโรงเรียนกำแพง
ท่านผอวิชัยยกมือแล้วเปลี่ยนกฎ อ่า สิงห์เหนือนี้คือท่านผู้ในการ
เราไม่รู้จักชื่อ
อ่า
ดังนั้นขอเชิญมือโกฟัง มารายงานตัวด้วย
ไปไปเขาไปเขายิ่งเขาแดง มารายงานตัวกับพิธีกรจังไรบังดู เจ้าไม่สิมือเหนียวค่ะอ่า โอ้ ว่าที่ร่องพออโรงเรียนตัวนี้เออก็ยาสุแดนแล้วลายสีแดงหันเออกะสีเขียวกันละล่ะกะสีอาการขิง
มาแล้วครับสิบแปดท่านพอประสิทธิ์มาที่แปดสิบเอ็ดท่าน
พอ
พออบอยบ้านอ้อยหนุนมาก็ยังติดท่านพอ
หอย
หนุนขึ้นมายี่สิบห้า ยี่สิบห้ามาที่พอบอยยี่สิบกาบซ้า
นั่นเอาอีกละ
ยแทงเข้าขวาก็ยังสกัดไม่ได้
อย่านะอย่านะ ท่านผอวิชัยอย่าทำแบบนั้น ท่านผอประสิทธิ์สู้เขาค่ะท่านผอประสิทธิ์พิธีอ่า ไปแล้วค่ะท่านผอนิรุตอ่าส่งต่อให้ท่านผอ ค่ะเนี่ยแล้วก็ออกไปซื่อๆ
ลุด
ท่านผอประสิทธิ์ท่านผอสถาปนะ
โส พัฒ
สู้เขาค่ะท่านผอสถาปนะจักจักหน่วยเนี่ยจักหน่วยเนี่ย ท่านผอนิรุต ยี่สิบห้าไปแล้วค่ะยิงสักลูกยิงสักลูกเอกสิกา บอกเขาคือเก่าท่านผอนิรันดร์ อ่า
หลุดกลับมาแล้วครับสีแดง counter attack มาครับลูก้
โอ ตีกลับไปเลย
นี้ก็ ยังเตะ
อ่าเตะผิดเตะถึงไปละบาท
ไปแล้วครับแดงแดงแปดแปดกระชาก
อย่า อย่าทำแบบนั้นค่ะท่านผอวิชัยอย่าทำแบบอภิเชษค่ะ
ยิง
และต่อที่ท่านผออะไรนะคะพินิจพิ ชื่อพินิจปลอดภัยนะคะแล้วก็แข็งแรงกลับมาไวๆนะคะ
จบเกมกันต่อครับสีแดง
เออ
ได้บุกต่อไหลตามกาบขวาเปิดเข้า
บีพี โอ้โห
ท่านเป็นอุปนายกสมาคมผู้บริหารอำเภออุทุมพรพิสัยด้วย
เซฟลูกเมื่อกี้ถ้าใครเคยดูทีวี ก็โอนาน่าชัดๆนะครับพอท่านเสมาครับ
ใช่ไหมคะ
ครับผม
เออ
ถ้าใครเคย ดูบอลพรีเมียร์ลีกก็โอ
ยิง โอ้โห
ท่านผอสถาปนาเอา
ค่ะเนี่ยคือเขียนไอ้สีแดงท่านบอ
เพื่อที่แต่รอดดู
บอกโอ้ท่านไม่ใช่
แปดของสิงห์เหลือกระชากกลางกลางก่อ
อย่านะอย่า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 แท็กทีมกันอย่างนั้นมันไม่น่ารัก
ลูกนี้
ศูนย์สีแดงนำสามศูนย์
ไม่ได้เปรียบต่อเป็นฟาวล์จังหวะแรกครับ
อ่า ก็จะเป็นภาระหนักของ
ได้ฟรีคิกขวาทง
หมดเวลา
ขอบคุณมากเลยค่ะ จบการแข่งขันกีฬานะคะสำหรับการแข่งขันกีฬาฟุตบอลผู้บริหารชายจากทีมสิงห์เหนือเจอกับทีมเสือใต้ผลการแข่งขันปรากฏว่าทีม สิงห์เหนือชนะทีมเสือใต้ไปด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมค่ะ